เพิ่นจะทำไอ้นี่มาให้ด้วยทำเอกสารมาแจกให้
มันจะมีฮอร์โมนสำหรับเปิดตาดอก
ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวจะให้ความรู้อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้
เพราะเราจะเที่ยวมาเรื่อยๆไง
ปลูกให้ได้ก่อนเดี๋ยวหนูเที่ยวมาเรื่อยๆ
ค่ะ ไม่ที่บ้านน่ะปลูกได้แล้วออกดอกเต็มต้นแต่ไม่ติดผลสักลูก
แต่ไม่จับ
อ๋อ มันจะมีตัวยาบางตัวเป็นฮอร์โมนที่ช่วย
มันมีฮอร์โมนอยู่ จะเอามาด้วย
นะคะ
ค่ะ
มันพอมันออกเป็นดอกเล็กๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพี่ใช้ไม้
เขาเรียกว่าช่ออะไรนะ
มันจะเป็นคล้ายๆไม้กวาดอยากย่ายเราอะเนาะ
ค่ะ
ปัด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  ได้ทำไหมคะ
ก็ทำก็ทำ
ทำแล้วมันก็ร่วง
แล้วพ่นยาที่เขาบอกว่าให้ทุเรียนติดดอกติดผลก็พ่น
มันจะมียาตัวหนึ่งที่ทำให้ขั้วมันเหนียวไม่ร่วง
อ๋อ
ค่ะ
แล้วใส่ปุ๋ย
แล้วมียาตัวหนึ่งที่ให้ผลให้ทำให้ผลมันโต
อ๋อ
มันจะไปไล่
ค่ะ
step ของมันไป
FC ขออีก
ค่ะ
80นะคะเราจะได้ลง
ประมาณนั้น
ก็ทำทุกขั้นตอนแต่ไม่ได้สักลูกเลย
ไลฟ์
เดี๋ยววันหลังจะไปเยี่ยม
เดี๋ยวป้าดาก็ไอ้นั่นจะเอาไอ้
เดี๋ยววันหลังไปเยี่ยมนะคะ
จด
ค่ะ
ไปเยี่ยมที่สวนนะคะเยอะไหมคะปลูกเยอะไหมคะ
สูตรให้
ไม่หนึ่งต้นที่มันออกดอกน่ะ
อ๋ อ ถ้าไงเดี๋ยวโทรแล้วก็ไลน์ให้ดูก็ได้ค่ะโทรวิดีโอให้ดู
ปี แรก
เดี๋ยวเอาเบอร์
ก็ได้ค่ะ
ปีที่
อาจารย์ไว้เอาเบอร์อาจารย์ปา
ความจริงมันออกดอกหลายปีแล้วนะแต่ได้กินอยู่ปีหนึ่งได้กินคือมันติดผลแล้วทีนี้มันก็ร่วงไป
อืม อ่าฮะ
ไม่ได้ใช้พยาสำริดลองดูวะ
เหลืออยู่ ไม่
อืม
แล้วก็ได้กินไปสามลูกสามลูกนั้นคืออร่อยมาก
อืม
โอ้ยดินบ้าน
อืม
เนื้อเนื้อเยอะ
เรามันโอเคอยู่แล้ว
ดินที่นี่ดีมาก
เม็ดเล็ก เออเม็ดเล็กเนื้อเยอะเพราะว่าแม่ดาก็ซื้อแบบนี้แหละไปปลูก
ดินที่นี่ดีมาก ค่ะค่ะ
แล้วได้กินแค่ปีเดียว
อืม
ปีตะกี้ที่ผ่านมาออกดอกดกมากเต็มต้น
อืมแต่
แต่ไม่ได้สักลูก
ร่วง
ร่วงหมดเลย
ขั้วมันร่วงหมดเลย
ค่ะ
มันมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ช่วยเรื่องขั้วไม่ให้ขั้วมันร่วงหมดมันจะเหนียวขึ้น
ค่ะ ก็แม่ดาถึงว่าปลูกได้แต่ทำยังไงถึงจะให้มันติดผล
อืม อืมอืม
เราต้องปริ้นข้อมูลวิชาการ
ขออีก 80ไลค์
อืม
มาให้คนด้วย
70ไลค์นะคะขออีก 70ไลค์นะคะ
ค่ะ
ก่อนปลูกไม่ให้ใส่ตัวไหนมั่งใส่ตัวไหนมั่ง
FC 70ไลค์นะคะ
อืม ได้ได้ได้
เสริมทักษะวิชาการ
ค่ะ
ได้ค่ะได้ได้เดี๋ยว
ไปด้วย
ค่ะ
ถ้ายังไงจะมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
จะพาไป
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ดู
มาเล่าให้ฟังจะได้เป็นความรู้เนาะ
แล้วก็ไปถ่ายคลิป
ค่ะ
ที่ต้นของเรานะวิธี
จะได้เป็นความรู้
ค่ะ
การว่า
ใช่ใช่
เพราะว่าดินเนี่ยมันโอเคแล้วดินหลวงๆเราเนาะทั้งอำเภอนี่แหละ
ค่ะดินโอเค ดินโอเคปลูกต้นไม้ได้ดีมาก
โอเค
ใช่ใช่
ดินแถวกกอกกกตูม
เงาะก็ร่อนกรอบยิ่งถ้าได้พัน
ไลค์ค่ะ FC ขออีก 70
เออเงาะก็อร่อยเงาะก็ได้ผล
นี้
เงาะก็ลูกดกหวานกรอบอร่อย
อืม ใช่
น้ำไม่ฉ่ำ
ค่ะ
ที่นี่ดินดีน้ำดี
ไม่อมนะ
ดินดีน้ำดี
ค่ะเหมาะเหมาะมาก
มันเป็นคล้ายๆภาคเหนือเนาะภูมิอากาศภูมิศาสตร์บ้านเราตรงนี้มันเหมือน
แล้วเราอะเวลาที่เขาน้ำท่วมที่นี่ไม่ท่วมนี่คือสิ่ง
ไม่ท่วม
ภาคเหนือ
ที่เราต้องภูมิใจนะคะ
คือมัน
ค่ะ
70% ของภาคเหนือ
แล้วก็
นี่ แม่ดาปลูก
เนาะจริงไหม
ปีที่ผ่านมาปีนี้ย่างปีที่สอง
บ้านเราเป็นอย่างนั้นจริง
ค่ะ
นี่เลยนะทุเรียนของแม่ดา
ๆใช่อันนี้อยู่โรงหลวงแต่ว่ามันยังไม่เท่ากก
โอ้สวย
จ้าขึ้นเท่า
อกเพราะว่ามัน
ใช่
นี้เลย
ภูเขามันจะอยู่ไกลแล้ว
ดินดีมากดิน
ค่ะ
ภูเขามัน
ดีมากแล้วก็ดูแลได้ด้วยเนาะ
จะแห้งกว่าทางนี้ทางนี้คือภูเขา
ก็
แล้วก็เหลือปัญหาเรื่องการเปิดตาดอกแล้วทำยังไงให้มันไม่ร่วง
มันแน่นป่าไม้มัน หนามันก็จะ
ค่ะ
ให้มันติดให้ได้
วัฏจักรของ
ค่ะ
ค่ะโอเคโอเคงั้นเดี๋ยววัน
มันจะ
แต่
หลังเอาความรู้เรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเนาะ
ความ ค่ะ
ทำเป็นคลิปไปเลย
แล้วก็เดี๋ยวหนูจะถ่าย
ค่ะ
รูปมาหรือว่าถ้ามันมีตัวนั้นมาติดมาด้วยจะเอามาให้ดู
ค่ะ
จะได้ดูแล้วก็แนะนำเรื่องวิธีการใช้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
จะได้ผลเนาะหนูก็อยากให้ได้ผล
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตหนูขออนุญาตไหว้แก้บนปู่ได้ไหมคะ
เพราะ ได้ค่ะได้ ค่ะ
ขออนุญาตเนาะ
ความจริงแม่ดาปลูกไม่ค่อยดูแลมันแต่มันก็โตนะ
ค่ะ
เขาไปปลูกไม่ได้ปลูกไปค่ายดูแลด้วย180,000ปีที่สี่ปีที่สามเขาไปเอาเขาเอาไว้50
ไม่ตายนะ
ลูก30 ต้น
ค่ะ
อยู่เดชอุดม คลิปของยายนั่นอ่ะ
ค่ะ
ซื้อมาว่าปลูกให้ลูกกิน
ค่ะ
ไม่คิดว่าจะขาย30 ต้นรอบบ้านประมาณกี่งานนี่แหละ 5 เมตร5
อืม
เมตร5 เมตรนะ
ค่ะ
พอดี เสร็จแล้วปีที่สามแกบอกเอาไว้50ลูก ทั้งหมด30 ต้นอ่ะคัดไว้แค่50 ลูก แต่ก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะ ก็เอาหญ้าใส่รอบโคนนี่ก็ตามดูของแกนะเสร็จแล้วก็ปุ๋ยเคมีก็ไม่ได้ใส่เยอะก็ใส่ห่างๆอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มูลสัตว์มูลวัวอะไรเรานี่แหละ พอสุดท้ายมันออกมาแล้วเขาจอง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 
ค่ะ
ปีที่สี่แกเก็บผลผลิตอะแกขายพอดีเพื่อนลูกสาวแกที่ทำงานธนาคารอะแกได้180,000อันนี้เป็นข้อมูลจาก YouTube ของยายอะไรที่เขาถ่ายให้เห็นจริงเลยนะ
ค่ะ
อยู่ที่เดชอุดม
ค่ะ
ของเราเดี๋ยวก็ได้เขาติดต่อ
ค่ะ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็ไปปลูกทุเรียนกันนะคะ
อันนี้
พรนะคะ
หลวงอันนี้อาจารย์
ไปปลูกทุเรียนด้วยกันนะคะ แล้วมาคอยติดตามดูนะคะว่า ทุเรียนของแม่ดาจะโตไวหรือจะ
ต้นไม้นะคะนี่ค่ะต้นไม้นะคะ
มีชีวิตรอดไหมหรือว่าจะไม่มี
ว่า
ชีวิตรอดนะคะเรามาลุ้นกันนะคะ
จะปลูกอย่างไรนะคะ ให้มันโตเร็วหรือว่าให้มันออกผลผลิต
ขอบคุณค่ะ
ออกผลผลิตแล้วทำยังไงถึงจะให้มัน